สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่องข่าวสารลิเวอร์พูลในวันที่ 24 เมษายน 2024 นะครับ ก็ข่าวแรกในวันนี้เลยนะครับผม โมซาลาห์จะอยู่กับลิเวอร์พูลไปอีกอย่างน้อย 1 ซีซั่นนะครับผม ทางลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะมั่นใจหรือเชื่อนะครับผมว่าโมซาลาห์จะอยู่ต่อ เพราะว่าน่าจะภายในสโมสรนะครับผมน่าจะเคลียร์ปัญหาที่ลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมเรียบร้อยนะครับผม เพราะว่าคล็อปกับซาร่าได้มีการเถียงกันเล็กน้อยนะครับผมในช่วง 10 นาทีสุดท้ายเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูล แถมลิเวอร์พูลมีแผนในการต่อสัญญาโมซาลาห์ไปอีก 1 ฤดูกาลด้วยนะครับผม เหมือนกับของทางด้านของฟานไดค์กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับผม เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์น่าจะต่อไปอีกสัก 5 ปีนะครับผม ส่วนฟานไดค์นี่ก็อย่างน้อย 1 ปีเหมือนกับโมซาลาห์นะครับผม ถ้าเกิดนะครับผมลิเวอร์พูลไม่ต่อสัญญาโมซาลาห์นะครับ ทางซาอุนะครับผมก็จะฉกของซาลาห์ไปนะครับผม เพราะว่าซาลาห์มีอิทธิพลกับซาอุดิอาระเบียเป็นอย่างมากเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นชาวมุสลิมเหมือนกันด้วยนะครับ โอเค ข่าวต่อไป เดรกเคาส์นะครับผม ตำนานลิเวอร์พูลนะครับผม เคยพูดถึงนักเตะคนหนึ่งเอาไว้นะครับ เป็นกองหลังของเฟเยนูร์ดนะครับผม ว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจนะครับผม เป็นพรสวรรค์สูงเลยนะครับผม ก็นี่ครับ เขาเคยอยู่ลิเวอร์พูลกับเฟเยนูร์ดมาก่อนนะครับผม เขาเลยน่าจะพอเห็นนักเตะดาวรุ่งของเฟเยนูร์ดมาผ่านๆนะครับผม ก็เกรียทรีด้านะครับผม นี่คือชื่อนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับผม มีข่าวว่าจะมาลิเวอร์พูลนะครับผม แถมเขาได้ไปดูลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมด้วยนะครับผม ที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับผม โอเค ในเรื่องของสถิติเกรียทรีด้านะครับผม ก็ซีซั่นนี้นะครับผม ยิงไปทั้งหมด 6 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับผม ลงไปทั้งหมด 31 เกมนะครับ ส่วนตลอดชีพการค้าแข้งก็ 195 เกมกับ 22 ประตูอีก 10 แอสซิสต์นะครับผม ในเรื่องของการบาดเจ็บนั้น เขาไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงสักมากสักเท่าไหร่นะครับผม เห็นไหมครับ 2023-24 เจ็บประมาณแค่ 3 ครั้งนะครับ เจ็บไป 3 วันกับ 8 วันแล้วก็ 7 วันนะครับผม ส่วนที่เขาเจ็บหนักมากที่สุดก็น่าจะเป็น 2021 นะครับผม เพราะว่าเขาได้มีการผ่าตัดเข่านะครับผม เลยทำให้พักไปทั้งหมด 117 วันนะครับ ก็ในเรื่องอีกข่าวในวันนี้อีกหนึ่งข่าวนะครับผม ก็ กุนอาเกโร่นะครับผม ได้บอกลิเวอร์พูลว่า ควรใจเย็นนะครับผมในการที่จะ train ของทางด้านของนูนเยสนะครับผม นูนเยสเป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงมากเลยนะครับผม คุณอาเกโร่บอกว่าให้ลองฝึก หลายๆแบบให้กับนูนเยสดู เพราะนูนเยสมีความเก่งในแบบของตัวเองนะครับ ก็วันนี้ข่าวสารลิเวอร์พูลมีแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในอีกทุกๆวันนะครับผม ก็สวัสดีครับ